กุปป้า สวัสดีค่ะทุกคน Virtual idol ไอช่ามาแล้วค่ะ ทุกคนคะคือไอช่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คืออ่าบริษัทไอช่าเนี่ยไปออกกองกันข้างนอกนอกสถานที่ ทุกคนคิดว่าสิ่งที่สำคัญเวลาเราไปออกกองอ่ะมันคืออะไร ต้องมีกล้องอาบ slate อะไรงี้ป่ะ ไม่ใช่นะคะทุกคนจริง ๆ แล้วสิ่งที่สำคัญของการออกกองคือโลปลั๊กไฟค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะมีทุกอย่างแต่ว่าถ้าเราไม่มีโลปลั๊กไฟ เราจะไม่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เพื่อถ่ายได้ โลปลั๊กไฟนี่แหละสำคัญที่สุด และมีครั้งหนึ่งที่บริษัทไอช่าเนี่ยไปซื้อโลปลั๊กไฟมาเพราะว่าคิดว่าจะได้ถ่ายงานข้างนอกบ่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้ถ่าย แล้วก็กลายเป็นว่าน้องโลปลั๊กไฟที่ซื้อมาเนี่ยก็คือซื้อมาฟรีๆ ก็แบบว่าคือน้องดูไม่มีประโยชน์บนโลกใบนี้เลยอะไอช่าก็เลยอยากจะหาประโยชน์ให้กับน้อง ไอช่าตั้งชื่อให้ว่าน้องน้องน้องเยลโล่แล้วกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าน้องเยลโล่สามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือ น้องเยลโล่อุ๊ยตกใจมาก น้องเยลโล่อาสวัสดีคนทางบ้านหน่อยค่ะ
อ๋อเขินจังเลยครับ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่เป็นไร
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเยลโล่นะครับ ผมเป็นโลปลั๊กไฟครับ งานล่าสุดของผมก็คือ ผมต่อเตาให้สาวๆกินหมูกระทะกันครับ
โอ้ นี่นะคะทุกคนก็น้องเยลโล่เนี่ยต่อปลั๊กเตาหมูกระทะและชาบูให้กับสาวๆโพลีกอนนะคะทุกคน เห็นไหมบอกแล้วว่าโลปลั๊กไฟเนี่ยมีประโยชน์ใช่ไหมเยลโล่
โอ้ใช่ครับ ผมอยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมเองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ
แล้วเยลโล่คิดว่าเยลโล่ทำอะไรได้บ้าง
เยลโล่ตกปลาได้ครับ
ตกปลาเหรอคะ
ผมอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมเองก็ตกปลาได้นะครับ
จริงเหรอ ไอช่าขอลองดูได้ไหม
ได้ครับเบาๆนะครับ
โอ้โหปลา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 โซน่า เยลโล่ทำอะไรได้อีกมั่งเนี่ย
เยลโล่ลากรถได้ครับ
ลากรถ ลากเป็นเป็นที่ลากรถอะนะ
ใช่ครับ เยลโล่ไม่อยากถูกซื้อมาแล้วอยู่เฉยๆ
โอ้เยลโล่ โอเค ไอช่าจะให้เยลโล่ลากรถ จ้าโอ้โห รถ เยลโล่เธอนี่มันทรงพลังที่สุดในโลกใบนี้
เป็นไงครับ ผมเก่งใช่ไหมครับ ผมลากรถได้ด้วย ผมตกปลาได้ด้วย แต่ปลาที่ไม่ใช่ปลาอยู่
ต่อไปทำอะไรได้อีก
เอ่อสมัยเป็นรุ่นน้องอยู่ในโรงงานก็เอ่อเป็นของเล่นแมวครับ
นี่ไงช่าก็เป็นแมว ขอเล่นหน่อยนะคะ
เล่นเบาๆครับไปช่วย
เล่นยังไงล่ะคะ เล่นเบาๆ ของเล่นแมว ของเล่นแมววะล่ะ ของเล่นแมววะล่ะ เยลโล่ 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 เยลโล่เยลโล่อยู่ไหน
แกเป็นคนน่าเศร้าดีพิลึก น่าเวทนา
เยลโล่ทำอะไรได้อีก
เรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะครับ แต่ว่าเยลโล่เตะฟุตบอลเก่งมากเลยครับ
จริงเหรอ เยลโล่เตะยังไงอะ
เอ่อ เดี๋ยวเยลโล่จะแสดงให้ดูนะครับ
เยลโล่เตะฟุตบอลได้ด้วยโอ้โห
เอ่อ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นอกจากนั้นแล้วเยลโล่ทำอะไรได้อีกอะ
เอ่อ ผมรู้สึกว่ายังมีบางอย่างที่ผมอยากจะทำมาตลอดนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะมี เอ่อ skill ด้านนี้นะครับ
อะไรเหรอคะ
ผมอยากแบบว่ารับปรึกษาปัญหาหัวใจนะครับ
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะมา เอ่ออ่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกุ้งนะคะเอ่อไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไรอยากจะมาแบ่งปันให้พวกเราฟังบ้างคะกับรายการนะคะพี่ชาพี่โลนะคะ
ได้ครับ พูดมาได้เลยนะครับ คุณกุ้งครับ
เออโอเคค่ะคือว่าฉันฉันทะเลาะกับแฟนนะคะ
<gasps> คุณทะเลาะกับแฟนเหรอครับ ทะเลาะเรื่องอะไรเหรอครับ
เออแฟนไม่ยอมแกะกุ้งให้ฉันค่ะฉันรู้สึกเสียใจมากฉันก็เลยกินมันเข้าไปทั้งเปลือกเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับ เอ่อ ผมว่าเรื่องการทะเลาะกันของแฟนเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้แฟนคุณแกะกุ้งให้เนี่ย คุณควรจะแกะโลปลั๊กไฟแทนก็ได้นะครับ คุณกุ้ง ขอแค่คุณกุ้งซื้อโล
ปลั๊กไฟมาซื้อโลปลั๊กไฟมาทำไมเหรอคะ
เอาโลปลั๊กไฟมาแกะกุ้งให้ไงครับ
เดี๋ยวทำได้เลยเหรอ
ทำได้ครับ แกะกุ้งครับ แกะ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 
โอ้โหคุณกุ้งคะคุณกุ้งยังอยู่ไหมคะฮัลโหลฮัลโหลคุณกุ้งฮัลโหลฮัลโหลโอ้วางสายไปแล้วค่ะ ด้วยความที่ว่าเยลโล่เป็นสายแบบนี้เยลโล่สามารถที่จะแบบว่าใช้ใช้ใช้ปีนเขาได้ไหมคะแบบว่าแบบเป็นสลิงอะไรอย่างเงี้ย
ผมยังไม่เคยลองดูนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไอช่าขอมาผมก็ยินดีนะครับ ลองดูนะครับ
โอเคมา เยลโล่เก่งขนาดนี้เยลโล่เยลโล่จะแย่งงานคนทั้งบริษัทเลยไหม
เออไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ แต่ว่าเยลโล่ไม่อยากจะคุยนะครับว่าเยลโล่ก็สามารถทำงานแทนคาโตะซังได้นะครับ
จริงเหรอคะเยลโล่ตัดต่อได้ด้วยเหรอ
จริงครับ ผมเนี่ยมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ผมจะตัดต่อคลิปนี้ให้ดูนะครับ
เยลโล่เยลโล่ตัดต่อได้จริงด้วยอ่ะไอ้จ้าจ้างเยลโล่มาเป็นคาโตซังแทนได้ไหม
คุณไอช่าจะจ้างเยลโล่มาตัดต่ออีกทำไมครับ คุณไอช่ายังมีคนตัดต่อไม่พออีกแล้วครับ ตัดเอาโล่เหรอครับ
อ่าเอางั้นงั้นเยลโล่เยลโล่ถ้าสมมติว่าตัดต่อให้ไม่ได้เยลโล่ไลฟ์แทนไอช่าได้ไหม
ฮะที่ผมจะทำไม่ได้เหรอครับผมทำได้ครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์แทนน้องไอช่าให้ดูนะครับมา ก็บ้าสวัสดีครับทุกคนผม Virtual โลปลั๊กไฟเยลโล่มาแล้วครับเออวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเออที่ได้มาเจอทุกคนนะครับโอ้ขอบคุณสำหรับ donate นะครับโอ้วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันครับอ๋อไม่เล่นก็ได้ครับเอองั้นวันนี้ผมจะนั่งคุยกับทุกคนนะครับเรามาเออปรึกษาปัญหาหัวใจกันนะครับโอ้โอ้คอมเมนต์ตรงนั้นเออแฟนไม่ยอมแกะกุ้งให้เหรอครับโอ้ได้เลยครับแล้วก็ให้ไอช่าแกะให้ขอเพียงแค่คุณส่งกุ้งมาคุณส่งกุ้งมานะครับแล้วคุณก็ให้เราแกะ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 เอ้าเอ้าไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับคอมเมนต์คอมเมนต์ลอยไปแล้วครับโอ้เสียใจครับ
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะแล้วแล้วยังจะไปอะไรกับแกะกุ้งนักหนาคะเนี่ยคุณนี่มันเหลือเกินเยลโล่เยลโล่ถามหน่อยว่าถ้าเยลโล่จะทำได้ขนาดนี้ทำไมไม่เป็นประธานาธิบดีไปเลยล่ะคะ อ้าวเยลโล่เยลโล่ไปไหน เยลโล่
จากนี้ไป ผมจะเข้ามาดูแลประเทศนี้เองนะครับ ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะทำให้โลปลั๊กไฟทุกตัวมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นโลปลั๊กไฟที่อยู่ในกองถ่ายโลปลั๊กไฟที่ใช้กินหมูกระทะหรือว่าโลปลั๊กไฟที่ใช้เสียบพัดลมผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะให้พวกคุณพักหนี้ระหว่างปิดโควิดครับผมต้องขอขอบคุณผู้ถือไมค์บูมให้กับผมนะครับคุณโซเนียสุนิกติกครับทำไมเสียงหลงครับ ผม <coughs> ต้องขอขอบคุณผู้ที่ถือไมค์บูมให้กับผมคุณโซเนียซูนิกติกครับพูดอะไรนะครับ
ค่ะ
คุณรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาถือไมค์บูมให้กับผมซึ่งเป็นประธานาธิบดีในวันนี้ครับ
ไม่ได้ตื่นเต้นมากเลย
ดีครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับที่ได้
ค่ะ
Virtual idol มาถือไมค์บูมให้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห ทุกคนเป็นยังไงคะ ไอช่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเยลโล่เนี่ยจะมีประโยชน์มากขนาดนี้ทุกคนเอาจริงโลปลั๊กไฟเป็นอะไรที่ทุกบ้านควรมีนะคะ ไอช่าบอกเลยไม่ว่าคุณจะใช้กินหมูกระทะเสียบพัดลมเสียบอะไรก็ตาม หรือว่าคุณจะเอาไปออกกองถ่าย คุณอย่าลืมโลปลั๊กไฟที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปสำหรับวันนี้นะคะไอช่า ไอช่า เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่ากับโลปลั๊กไฟด้วยนะคะ เย้สำหรับวันนี้ก็ทุกคนไอช่ามีเรื่องจะสารภาพนะคะว่า <laughs> อ่าตลอดคลิปนี้ที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ถือไมค์ให้กับไอช่านะคะ ก็คือ <laughs> ก็คือโซน่านั่นเองนะคะ โซน่า โซน่า โซน่าอยู่ตรงนี้นะคะ เย้ <laughs> โซน่าตื่นเต้นไหม
ค่ะเย้ โซน่าตื่นเต้นมากเลย
โซน่ารู้สึกยังไงบ้างที่ถูก ถูกหลอกให้มาถือไมค์บูมให้กับไอชา
อ่ะโซน่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ช่วยงานรุ่นพี่ค่ะ
ไอชาก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้ Virtual idol ชื่อดังมาถือไมค์บูมให้ไอชาแบบสุดปังมากคุณพี่อ่าโซน่าขายช่องตัวเอง
สุดปัง ฮัลโหล
โอเคค่ะ
ช่อง
มาแล้วมามามา
โอเคนะคะโซน่าจากช่องโซน่า ซี เอช ถ้าหากว่าสนใจโซน่าก็สามารถไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ไอชากับโซน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เย้ คุณเราบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ไอช่าจะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ